มาพบกัน เอาใหม่
มันพบเป็นหยัง
มาพบกันนะคะ ช่วงนี้เนาะ
เห็นกันดูแล้วล่ะ
เห็นกันดูแล้ว อาจจะบ้าบอนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าใจผู้ใดเข้ามาเบิ่ง อันนี้ก็บ้า
อาจจะบ้า <laughs> คนนี้บ้า
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม ตรงมุมใส่ละมุมซ้ายมุมขวานี่แหละ
ไผกดแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า บ่ม่วนจ้า
ถ้าเขาบ่กดดิ
เขาบ่กดกะซ้ำเถาะ ซ้ำเถาะเนาะ
จ้า น่าสงสาร กดให้แน่ กดให้แน่เด้อ เอาเพลงหยังเฮา
เอาตัวละครลับด้วย เอาจักบาท
อ๋อ ตัวละครลับ ตัวมาหยังล่ะ
เอาตัวละครลับท่อนฮุกเลย
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
บ่ได้
เอาบ่
ต้องจิน
อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ จินไป
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
จิน เดี๋ยวว่าเฮาเลือกเพลงผิดหรือเปล่า
บ่ผิด เอาไหม เอาลองไหม
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
สิพายเรือสม
เอา
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
ตามครูเด้อ ครูไปยังมีก็ไปนำครูเด้อ ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ
ก็อย่าตามคักหลายติล่ะ
เอาให้ตามครูเนาะ
เอาสิถือที่เขานำก้นซะบ่
เอาสิไปตามครูเนาะ
อย่าตามคักติล่ะ เอา เอา มันคือเงียบล่ะ ไปละ ไปละ ไปวะ
เสียงแบบบิ๊กขาวเว้ย เล่นเกม เอาก็ตื่นเบิด
เกมเนาะ
เอาเพลงแม่ผึ้งดีกว่า เอาเพลง
คือเก่าดูเฮา
ร้องบ่เป็น
เว้ย เอาเพลงใหม่ เอาเพลงใหม่ เอาเพลงหยังวะ
คิดโดนเนาะ
หืม
คิดโดนแท้
ให้เว้าอีหยังน่ะแม่ เว้าอีหยังน่ะแม่
อ้ายเก่งกะดอ
เออ
สิให้เว้าอีหยัง
บ่น่าเฮ็ดกันดอก บ่น่า
บ่น่าเฮ็ดกันดอก บ่น่าเฮ็ดกันดอก
บ่น่าหลอกว่าฮักกันคือเก่า แม่นน้องฮักเขา อ้ายบ่ได้ว่าก็ให้เจ้าไป โว้ย ลูกคอบ่ได้เลยค่ะ แหบแฮง
หมาบ่แมว
บ่แม่นดอก
เอาเพลง ก็สิฮอดบ้านนี่เฮา
บ่ฮอดดอกจ้า
เออ
แล้วเฮาสิเว้าอยู่
น้ำบ่อาบ
บ่ทันอาบมันเหม็นหึงๆ
เหม็นของไผบ่
จักไผเป็นไผเด้อตอนนี้เด้อ
เรียกกันว่าเหม็นของไผนี่น่ะ
อย่าปากโอ้
เอาบ่ โค้ง หน้าโรงเรียนบ้านอยู่ทม
มื้อบ่ออกกำลังกายบ่เฮา
มาอยู่
จริงสิมาแล่นอยู่เด้
กลับวันที่ 13
นุ่นกลับต้องคิดฮอดตุนแน่ด้วยบ่เนี่ย
เสียใจ
เล่นนำกันมาตั้งแต่น้อยพุ้นเด้อ ฆ่ากันทุกมื้อ
เสียใจ เธอแต่น้อยเนี่ย เธออายุจักปี ฉันอายุจักปี
โอ้ ก็ได้เล่นแต่นำอ้ายหั่นล่ะ
และสายลมวอยยืนคอยอ้าย ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออ้ายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้อง มันไหลล้นอ้ายบ่มา น้ำตาไหลนองแก้ม
พอละ ฮอดเฮือนแล้ว
แนมดูทางบ่เห็นง่าย ไปละ น้องปิด บาย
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 ค่ำละ ตอนนี้ค่ำละ
ค่ำ ค่ำ ค่ำ
ไป บายบาย